คนอยู่ทางในนำ
มึงแน่ มาโพดมาเหลือแท้ปุ่มนี่ จักหน่วยล่ะนี่ เฮ้ย พู้นน่ะ ก็น่ะ
หนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
บ่ มื้อนี้ปุ่ม
เอ้ย หน่วยใหญ่เป็นดอกอีกเสย ป๊าด เป็นปุ่ม เป็นปุ่มอยู่แม่น โอ้ มันออกเป็นปุ่มตัวนี้เนาะ พุ่น
ใส่ซ้ำ เออ
นี่ปุ่มหนึ่ง
กูหาถุงน้ำมือมาใส่ กูเห็นอยู่ใส่หน้าถุงมัน
นั่นปุ่มหนึ่ง โอ้ มันสิออกเป็นปุ่มหลาย เออ หน่วยใหญ่พร้อม บักม่วงโชคอันนั้น อุ้ย ตาย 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 อันนั้นสุกคาต้นนั่น พุ่นสุกคาต้น โอ้ ออกเป็นปุ่มเป็นพวง ไปเฮ็ดบักม่วงตากแห้งเด้อ ไอ้กง
เป็นปุ่มเป็นพวง
เออ แต่ว่าหมากม่วงอันนี้มันกินได้โดนอยู่ดอก
อยากแหงว่าแม่ เฮ็ดบักม่วงแผ่นแม่ทานได้เด้อบ่
ล่ะ เฮ็ดอัน
บ่เห็นว่ามากินกูว่า
เฮ็ด
ซื้อกินโลดนี่น่ะ
สิ โอ้ ละมันหน่วยใหญ่อีหลีเด้อนี่
ใหญ่ก็ยังว่า
อยู่หั่นหน่วยน้อยเด้ มันต้นน้อยละวะ มันต้นน้อยนำ
คันต้นน้อยฟันให้มันโป่งมาเห็นบ่แหนง
เออ เออ
แหนงมันเกิดเห็นบ่
มันขึ้นใหม่ติ
แม่น
เออ ดกดก มีแต่แนวดกดกไว้อยู่สวนนี่
น้อยก็แสดงว่าต้นเขา
ไฟ บ่แม่น ฮักกะต้น ฮักกะเป็น
บ่
เออ
ต้นเฒ่าจังใด
จักแล้ว
เออ
มันฮักกะเป็นตัว
พุ่นน้อยจังเหี่ย
มันฮักกะเป็นหน่วยปีกายนี่ ปีนี้ปีที่สอง
คือสิหน่วยน้อยซั่น คนละพันธุ์บ่
พันธุ์นี่ล่ะ แต่ว่าปีกายมันเป็นหน่วยใหญ่อยู่ ปีกายมันบ่ดกปานนี้ มันหน่วยใหญ่อยู่ ปีนี้มันดก มันเลยหน่วยน้อย เพราะว่ามันต้นน้อย ป่านนี้คันสิว่าให้เฮาเด็ดออก มันเป็นพัวออกมาหลายๆ เฮาเด็ดออกเฮาเสียดายนะ
เออ
เฮาเลย เออ เฮาเลยบ่อยากเด็ดแหม เฮาเสียดายมัน เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่
มาถึงหน่วยนี่ก็จูวิดจูวาง
พู้น
ก็ไปยังไง
เอาหน่วยเหลืองๆ ค้ำ ค้ำละ พุ่นละค้ำ พุ่นหน่วยเหลืองๆ พุ่น
เจียวบ่ถึงเลย เด เดขึ้นไปมันบ่ถึง มันก้อนวิดวิด
โอ้ย
นั่นล่ะ
มีอยู่สามต้น สองต้นนี่เพิ่นเก็บออกแล้ว สองต้นนี่เก็บออกแล้ว
โอ้ มันเสาไฟพุ่น
สองต้นนี่เก็บเกลี้ยงแล้ว อันนี้ต้นบักลิ้นจี่ ต้นบักลิ้นจี่ ต้นบักใหญ่ก็บ่เป็นหน่วยแม่นบ่ โอ้ บักลิ้นจี่นี่สิเป็นหน่วยยากอยู่เด้อ
เพราะว่ามันตั้งอยู่ใกล้
ฮะ มี
มีต้นตัวกล้วยมันดก
บักม่วง โอ้ โอ้ อยู่ต่ำๆ ก็มีตัวนั้น
แม่น ย่อยทั้งสามอยู่ขี้ดิน
โชคอันนั้น
แม่น
ไปเบิ่งดูค่ำ
ไปแม่ เอาแม่ เอา ไปไปเอา
โอ้
บ่ได้ถือไม้มานำ
เอาถ่ายลายนี่ให้เบิ่งกันนะบาดนี้ มันซ่อนหลาย ยามมันมี ถ่ายเบิ่ง ถ่ายไว้ ต้นนี้มันใหญ่กว่าหมู่ ง่าแตกออกหลาย มันก็เลยมีหน่วยหลาย สองต้นนั่นเพิ่นเก็บออกหมดแล้ว หวานหวาน เพิ่นขายถุงละ 20 บาท ถุงละเป็นโลกว่าพุ้นล่ะ ได้หลายคัก เพิ่นว่าของเจ้าของปลูกเองบ่ต้องขายแพง ขายให้พี่ให้น้องกินว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้าของสวนเพิ่นว่า นี่ล่ะ ปลูกในฮั้วในสวน ปลูกไว้ถ้ากิน เหลือกินก็ได้ขาย มีสู่อันสู่แนว อันนี้คือบักไฟ